วันนี้เรามาดูรถไถนะครับ ฟอร์ดเพลาเดียวนะครับผมวันนี้ นี่ ขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาผ่านมาพอดี <laughs> นี่นะฮะ กับบรรยากาศนะครับผมเลียบทางด่วน ปากช่องสีคิ้วนะครับผม มองสุด ปลายเขานั้นเขายายเที่ยงนะครับผม นี่ อันนี้คือไถตัดนะครับ เมื่อก่อนจะไถจากทางนี้ขึ้นไปนะครับผม อันนี้แกเปลี่ยนจากที่ไถขึ้นไปก็คือไถตัดมานี่เลยนะครับผม นะฮะ อันนี้แกไม่วนนะครับ เนี่ยฮะ แกถอยแล้วก็ตั้งลำมาแล้วก็ไถเดินหน้ามาใหม่นะครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ